ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเอราวัณ เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเลย ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 714 บ้านเอราวัณ หมู่ที่ 13 ตำบลไผ่อินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย รหัสไปรษณีย์ 42220 ภายใต้การบริหารงานของนายณกร สาวิยะ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเอราวัณ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเอราวัณ โดยมีบุคลากรจำนวน 17 คน ประกอบด้วย 1. ผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. ข้าราชการครูจำนวน 1 คน 3. ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 1 คน 4. ครูกศน.ตำบลจำนวน 9 คน 5. ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจำนวน 4 คน 6. บรรณารักษ์จำนวน 1 คน รายงานผลการดำเนินงานทางวิชาการ และนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเอราวัณ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเลย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เรื่อง การจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร การสานตะกร้าพลาสติก เนื่องจากนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่มีความต้องการที่จะหาอาชีพหลักและอาชีพเสริม ในช่วงเวลาว่างเพื่อเพิ่มรายได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเอราวัณ จึงได้ส่งเสริมและดำเนินการจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการสานตะกร้า เพื่อตอบสนองความต้องการของนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ สอดคล้องกับนโยบายด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ ส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต ที่เน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นของประชาชนในแต่ละช่วงวัย การจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่เหมาะสมของกลุ่มเป้าหมาย ตามบริบทของพื้นที่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมาย ที่มีความต้องการในการสร้างอาชีพ หารายได้เสริม และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขั้นตอนในการดำเนินงาน 1. สำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย 2. ประชุมเพื่อหาแนวทางในการดำเนินงาน 3. พัฒนารูปแบบและการจัดกิจกรรม 4. ดำเนินการจัดกิจกรรม 5. นิเทศการจัดกิจกรรม 6. สรุปผลการดำเนินงาน 7. ขยายผลการดำเนินงานสู่ประชาชนในพื้นที่ จากการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์เพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพ การหารายได้เสริม การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ให้กับนักศึกษาและประชาชน ส่งเสริม สนับสนุน ภาคีเครือข่ายให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เพิ่มขีดความสามารถให้กับนักศึกษาและประชาชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเอราวัณ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและรับฟัง การรายงานผลการดำเนินงานทางวิชาการ และนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเอราวัณ จะมุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตต่อไป